สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะ ตอนบ่ายนะคะ ตอนบ่ายๆ วันที่ 19 นะคะ วันนี้นะคะ พวกเราพ่อควาญแม่ควาญเรานะคะ ได้มาตัดหญ้าอ่อนนะคะ ให้กับช้างชราของพวกเราทั้ง 3 เชือกนะคะ เป็นคะแนนที่ท่านเมตตาเข้ามานะคะ ได้ค่าน้ำมันตัดหญ้าหลายๆ รอบนะคะ แล้วก็ได้หญ้าสวยๆ นะคะ ให้กับช้างของพวกเราได้กินได้อิ่มท้องนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ ที่คะแนนท่านเมตตาเข้ามาให้นะคะ ช่องเมษาลำซิ่งของพวกเรานะคะ ช้างของพวกเราทั้ง 3 เชือกนะคะ แม่เจ้าคุณ แม่ตะวัน แม่มะลินะคะ แล้วก็พ่อควาญแม่ควาญเรานะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ กราบขอบพระคุณแม่ใจบุญพ่อใจบุญทุกท่านเลยนะคะ ที่ท่านเมตตาเข้ามาให้นะคะ ขอให้แม่พ่อใจบุญทุกท่านนะคะ ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยโชคลาภนะคะ คิดสิ่งใดขอให้คุณแม่ใจบุญคุณพ่อใจบุญท่านนะคะ ได้ดั่งใจปรารถนานะคะ สุขภาพกายแข็งแรงนะคะ คุณพระคุ้มครองทั้งครอบครัวด้วยนะคะ สาธุ สาธุนะคะ ก็ขอให้ประกำช้างทั้ง 3 เชือกนะคะ ไปปกป้องคุ้มครองครอบครัวของท่านด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ ที่เข้ามาเมตตานะคะ ช่องเมษาลำซิ่งนะคะ ฝากแม่พ่อใจบุญทุกท่านเมตตาด้วยนะคะ เมื่อคืนก็ไลฟ์สดกันนะคะ ก็จบตอน 2 ทุ่มนะคะ พวกเราไม่ได้ ได้คะแนนไปเชือกละ 10 ตะกร้านะคะ วันนี้นะคะ ตอนเย็นก็จะมาขอคะแนนแม่พ่อใจบุญทุกท่านนะคะ ฝากเมตตาด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีแม่พ่อใจบุญทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ